โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแสนสนุก ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2511 มีนายสมโภช ปรุงเกียรติ เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันมีนายอาคมเขียวสะคู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวนวลละออง ศรีดา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา โรงเรียนราษฎร์พัฒนาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ 1 งาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 298 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน 25 คน วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2570 โรงเรียนราษฎร์พัฒนาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่วิถีพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานการศึกษา ปรัชญาโรงเรียน ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน อัตลักษณ์ เก็บออม เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง
ผลงานที่ภาคภูมิใจ การทดสอบระดับชาติโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอยู่ลำดับที่ 2 ของเขตพื้นที่การศึกษา Best Practice ลำดับที่ 7 ของเขตพื้นที่การศึกษา ชื่อผลงาน การนิเทศภายในโดยใช้ CATS Model ขับเคลื่อนกระบวนการด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีพื้นบ้าน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ประเภทมัธยมศึกษาและประชาชน ปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 4 ห้องเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 ห้องเรียน ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศทั้งสิ้น 9 รายการ ชนะเลิศประติมากรรม ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ชนะเลิศการแข่งขันศิลปวัฒนธรรมอีสาน ประเภทเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ป.1 ถึงป.6 เดี่ยวโหวด ป.1 ถึงป.6 เดี่ยวแคน ป.1 ถึงป.6 และเดี่ยวพิณ ม.1 ถึงม.3 ชนะเลิศการแข่งขันการผูกเงื่อน ทรงตัวและโยนบอล ป.1 ถึงป.3 ชนะเลิศการงานอาชีพ การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ม.1 ถึงม.3 ชนะเลิศการแข่งขันร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ป.1 ถึงป.6 ชนะเลิศการแข่งขันคอมพิวเตอร์ การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ม.1 ถึงม.3 และมีรายการรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 6 รายการ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 จำนวน 1 รายการ จากผู้เข้าแข่งขัน 23 เครือข่ายการจัดการศึกษา ได้จัดอันดับการแข่งขันโรงเรียนราษฎร์พัฒนาอยู่ลำดับที่ 3 ของระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากทั้งสิ้น 233 โรงเรียน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์การเรียนรู้ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร โดยผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรทั้ง 5 ด้าน คือ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และทักษะในการใช้เทคโนโลยี มีผลการทดสอบ O-NET NT RT และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีกิจกรรมโครงการที่สะท้อนว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา มีแฟ้มสะสมผลงานผู้เรียน ตลอดจนการประเมินพฤติกรรมผู้เรียน SDQ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โดยนักเรียนเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ จากการฝึกทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต
มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มีการเปลี่ยนแปลงและเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศติดตาม และมีแผนพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนจัดการศึกษา มีการใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายใน และใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในการจัดการเรียนการสอน 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการส่งเสริมโภชนาการที่ดี น้ำดื่มน้ำใช้สะอาด ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ มีแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ และซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย
ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้เราได้นะครับ
ครับแล้วก็ดึงหัวออกมาสายนะครับ ดึงกดสายนะครับ
2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีระบบสารสนเทศข้อมูลผู้เรียน ตลอดจนการออกเยี่ยมบ้าน การคัดกรองและให้คำปรึกษา และให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาอย่างเหมาะสมและทั่วถึง 2.10 การส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณ
ใช่ค่ะ
เข้ามารับ เป็นพระราช
ไปนะครับผมงั้นก็ป.1นะครับผมให้อยู่พูดได้แต่ก็คือ พูดอย่างคุณภาพนะครับ นี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับขอปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสให้
ปกเกล้าปกกระหม่อม เราต่างกัน
ที่สาม ถามว่า